ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ บ้านหลังใหญ่แบบนี้ตกเพียงคนละห้าร้อยบาทเท่านั้นในวันธรรมดานะครับ และวันนี้พี่หมีพามาพบกับบ้าน PPM Grand poolvilla ครับ ซึ่งจุดเด่นที่สุดนะครับของบ้าน PPM Grand poolvilla นะครับคือสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ ห้องนอนที่มีเตียงเยอะมากๆนะครับ รวมถึงพื้นที่บ้านที่กว้างขวางสุดๆนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะได้คือสไลเดอร์ยาวประมาณ สิบ เมตรแบบนี้นะครับ มาพร้อมกับสระว่ายน้ำใหญ่ๆยาวๆแบบนี้นะ มีห่วงยางมีอะไรให้พร้อมเลยนะครับ เป็นบ้านรูปตัว L แบบนี้นะครับสระว่ายน้ำนะครับ ขนาดห้าคูณสิบ เมตรนะเพื่อนใหญ่มากๆนะครับ และนี่ที่จอดรถของเขานะครับ โอ้โห จอดได้ หกเจ็ด คันในบ้านข้างนอกบ้านได้อีกเต็มๆนะครับ มุมนั่งเล่นข้างนอกบ้านนะครับ มีป้ายให้ถ่ายรูปแบบนี้ด้วยนะครับ โอ้โห กว้างขวางมากๆ มีสระเด็กมาให้ด้วยนะ และนี่นะครับ โต๊ะทานข้าวขนาดใหญ่นั่งได้ ยี่สิบ คนสบายๆกันเพื่อน ติดกับสระว่ายน้ำเลย และบริเวณนี้นะครับ เป็นห้องนั่งเล่นของบ้าน PPM Grand poolvilla ครับ ซึ่งห้องนั่งเล่นของเขามี สอง จุดนะครับ จุดนี้จะเป็นห้องคาราโอเกะ และอีกจุดหนึ่งจะเป็นห้องโต๊ะสนุกครับ แล้วบอกเลยว่าตอนกลางคืนไฟตืดมากนะครับ แล้วก็จะมีเป็นโต๊ะทานข้าวภายในบ้านด้วยนะครับ ส่วนข้างหลังนะครับ ก็สามารถทะลุมาครัวได้เลยนะครับ ห้องครัว ทะลุมาจากห้องนั่งเล่นได้เลยนะครับ วันนี้เราต้มกระดูกหมูนะ เดี๋ยวพาไปดูห้องนั่งเล่นอีกห้องนึงนะครับ และนี่เป็นห้องโต๊ะสนุกนะครับ ที่แยกออกมาจากห้องนั่งเล่นนะครับ ซึ่งเป็นโต๊ะสนุกขนาดหกขานะเพื่อนๆ โต๊ะใหม่มากนะ โบะโอ้โห อะไรจะสุดขนาดนั้นนะคุณโบ อย่างห้องนี้นะ เป็นห้องที่มีเตียงห้าฟุตหนึ่งเตียง แล้วก็มีเตียงสองชั้นที่เป็นเตียงห้าฟุตอีกนะครับ แล้วห้องนี้มีห้องน้ำสองห้องเลยนะเพื่อนๆ มีห้องเดียวมันจะธรรมดาเกินไปนะ ส่วนห้องนี้นะเพื่อนๆ เป็นเตียงสองชั้นขนาดหกฟุตนะครับ ใหญ่ๆแบบนี้เลย และมีห้องน้ำในตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับ โดยห้องส่วนมากนะครับ จะเป็นห้องที่เป็นเตียงห้าฟุตสามเตียงแบบนี้นะครับ ซึ่งห้องลักษณะนี้จะมีทั้งหมดสามห้องนะครับ แล้วก็ห้องสุดท้ายนะครับ จะเป็นเตียงขนาดห้าฟุตหนึ่งเตียงนะครับ ซึ่งเตียงนอนนะครับ สามารถนอนได้สบายๆเลยครับ ไม่ต้องเบียดกันนะครับ ที่สำคัญบ้านหลังนี้ราคาดีสุดๆ วันธรรมดาราคาอยู่แค่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท พักได้ ยี่สิบ ท่าน ตกคนละ ห้าร้อยกว่าบาท ส่วนวันเสาร์นะครับ ตกแค่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยยี่สิบ ท่านนะครับ เป็นบ้านหลังใหญ่ที่ราคาดีมากๆนะครับ ใครสนใจสามารถทักไลน์พี่หมีพูลวิลล่าได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ